แขกรับเชิญต้องยืนตรงกลางปะไม่ต้องแล้ว
เชิญครับ
ไม่ต้องมึงยืนเลย
ชิล
เชิญนี่ครับเข้าไปแล้วอ่ะไม่ทันแล้ว
รายการ นี่เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
ฮะ
แขกรับเชิญเข้าแล้วอ่ะ
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ย energy หน่อย
เฟยครับวันนี้จริงๆอ่ะกูอยากชวนมึงมานานมากเลยเว้ยแต่ก็ไอ้เชี่ยเอ้ยดาราดังอ่ะไอ้เหี้ยมัน
อะไร
ขอ
คิวมันยากมันก็เลย
เอ้ยต้องขอโทษจริงๆต้องขอโทษจริงพอดีแบบนิดนึงมัน
อ๋อ น้องจริงๆเนาะ อ๋อ
คิวมันยากเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยเอ้ยถ่อมตัวก็ไม่เป็นด้วยคนเหี้ยอย่างงี้
คือแบบฮอตเลยคือไป
เออจริง
อ๋อ
แบบไปเอิดเลย
โอ้โห อ่ะ
อ่ะ
ที่ชวนมาเพราะว่าเห็นว่าทำอาหารบ่อย
ทำอาหารใช่เพราะว่าอาหารคลีนอ่ะซื้อมันแพงแล้วช่วงนี้กินคลีนก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อ ไม่แต่เคยเห็นมึงทำอาหารอย่างอื่นทำสเต็กอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ๋อก็มีบ้างคือที่บ้านอ่ะแม่สอนทำอาหารตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ทำเก่งนะเราก็ทำมั่วๆซั่วๆแล้วพอโตมาเรามาอยู่เองเงี้ยเราก็เลยต้องแบบ
อ๋อ
ต้องทำบ้าง
ต้องทำบ้างแล้วก็มีอาจารย์เป็น YouTube
อ๋อเหมือนกูแรกๆกูว่าเหมือนทุกคน
อ๋อ
กอร์ดอนแรมซี่
เอ้ยนี่
ไอ้
สอนทำสเต็ก
ของกูก็เหมือนกันเออ
ต้องแบบเอาเนยราดเนยราดสุดท้ายกูเห็นเนี่ยเนยไปอยู่บนมือไม่ได้อยู่บนสเต็ก
เออเออ ใช่ ใช่วันนี้ยังไง
อ่ะ ให้เฟยทำอาหารเลยเราสั่งอย่างเดียว
จริงเหรอคอนเซปต์วันนี้เหรอปกติอ่ะกูดูรายการอ่ะมึงต้องเป็นคนทำไม่ใช่เหรอ
ใช่ คอนเซ็ปต์วันนี้ ก็ใช่ไงวันนี้มันเป็น quality worth sharing ไงก็คือเอาเวลาทั้งหมดให้มึงเลยก็คือ
ใช่ แล้วกูอ่ะเป็นคนช่วย อ่าใช่ เออ
เชดโด
worth sharing
แชร์ให้เพื่อนคนเดียวเลย
แชร์ให้มึงคนเดียว
แชร์ให้คนคนเดียว
แล้วเดี๋ยวค่อย enjoy ตอนชิมเฉยๆไง
อ่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่เก่งไงแต่ก็เลยต้องสอนนะ
ไม่เป็นไรเผื่อเห็นแล้วแบบกูได้แบบไปแช่เทคนิคใหม่อะไรอย่างงี้เออ
เจดโด
เอ อ
ราดเนยบนมือยังไม่เคยเห็นมาก่อน
เออ
เออไม่เคยเพราะว่าเกลือจากบนมือไม่ลงมาในเนื้อ
อ่าอ่าใช่ใช่
เราก็ราดบนมือแล้วค่อยไหลลงไปอย่างเงี้ย
อ่ะวันนี้มึงจะให้มันทำเมนูอะไร
จะเป็น เมนูสเต็กกับซอสไวน์แดงมันพริกไทยดำ
อันนี้ง่าย สเต็กง่าย
แล้วทำซอสเองด้วยเหรอ
สเต็ก ทำซอสเองด้วยเดี๋ยวให้ขึ้นสต็อกเดี๋ยว
คือปกติเรากินสเต็กเราทำแค่ใส่เกลือพริกไทยใช่ไหมแล้วก็มีกระเทียมนิดหน่อยเลย
ใช่แล้วก็แบบเหมือนแบบก็หั่นแล้วก็กินเลย
วันนี้ทำซอสเพิ่มหน่อย
ทำซอสเพิ่มหน่อย
เออได้
เออ
แล้ว
อยากรู้เหมือนกันว่าทำไง
ก็เสิร์ฟคู่กับสลัดมันฝรั่ง
อ่าได้ดิมา
มา
เริ่มจากอะไร
เริ่มจากอะไรปอกมัน
ปอกมันก่อน
เขียง
ต้องล้างว่ามันอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
ล้างแล้ว
ถ้าสมมติว่าซื้อมาจากแบบห้างเงี้ยต้องล้างไหม
กูไม่ล้างเพราะกูปอกเปลือกอยู่แล้ว
นี่มันต้องแช่น้ำอยู่แล้วอะ
ใช่
แล้วต้องปอกปะ
แช่น้ำต้องปอก
กูเห็นบางคนไม่เห็นปอกเลย
ก็อยากได้แบบปอกอะ
ก็เรื่องของมึงแล้วล่ะไอ้เหี้ยอ่ะมึงจะแดกอะไรมึงก็แดกอะไรกัน
เป็นคนที่ปอกตายแบบอย่างนี้เสียดิมันต้องปอกออกตัวดิ
เฮ้ย
เหรอ
ไม่เว้ยอย่างที่เรียนอ่ะเขาปอกอย่างนี้เว้ยแต่เราทำไม่ได้
ไม่ผมปอกออก
เออกูปอกออกแต่อย่างไอ้พิมพ์อย่างเงี้ยพิมพ์ถ่ายอย่างเงี้ยเรียนกอร์ดองเบลออย่างเงี้ยเขาบอกว่าสอนให้ปอกเข้า
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแต่ว่ายังไงเพราะ
เออ
แค่รู้สึกว่า
ปอกเข้ามันจะกลมกว่า
เออแต่เราอ่ะเน้นเร็วอยู่แล้ว
เน้นเร็วอ่ะเราเน้น speed
เราเน้นเฉือน
ไอ้ลองเลยลองไม่เคยทำออกเออว่ะอันนี้เร็วกว่าว่ะ
เนื้อทิ้งแล้ว โปรอ่ะอุ้ยเชี่ยหมาเอาหมา
เขาเรียกเฟยทำไมอ่ะ
มาดึงเอาหมามาดึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเป็นแมว
เฮ้ย
เอาหมามาดึงยอดวิวก่อน
อ๋อ ดึงยอดวิวแล้วคือเฟยไม่ดึงนะ
อ๋
อ่า
แต่
อ
เนี่ย
ปกติเวลาทำอาหารอะ
คนไม่ดูมึงแล้ว
ทำไมอะดูไฟเดย์เหรอ
เอาหมามาดึงยอดวิวก่อน
ทำอาหารนะสิ่งที่รู้สึกแย่ที่สุดคือล้างจาน
เอา ขอวิวหน่อยครับ
ทำความสะอาดใช่
เพราะว่าทำครั้งหนึ่ง15 นาทีครึ่งชั่วโมงล้างครัวอยู่ชั่วโมงกว่าอันนี้คือได้ยัง
ใช่ป่ะ
ได้ละ
ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวกูช่วยทำอย่างอื่นแล้วกันมา
ช่วยทำหน่อย
เออช่วยกันหน่อย
เดี๋ยวหั่นหอมให้ที่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ให้ตอน cooking ให้เฟยทำคนเดียวแล้วกัน
เออเดี๋ยว
มันลูกคนเนี้ยกูปอกเสร็จเหลือเท่านี้
กูก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะวันนี้เราทำสเต็ก
Steak or pork
ซื้อส่วนไหนมา
rib eye แบบ rib eye
ริบอาย
แย่เสร็จแล้ว ลูกเดียวเหรอ
ลูกเดียวพอทำอาหารได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เออมันทำได้ดูท่ามันทำได้
ดูท่าแบบ
เดี๋ยวต้องรอดูตอนหั่น
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ว่า
เฮ้ยเอาท่าก่อน
ท่าเราต้อง
ท่าต้องได้ใช่ถูกแล้วถูกแล้วเหมือนเราอ่ะที่อาหารรสชาติยังไงไม่รู้แต่ต้องจานสวยไว้ก่อน
เท่ก่อน เหมือนพี่อะในมาสเตอร์เชฟอะ
เออ เออจริงๆเน้นสวยเฮียจริงแดกไม่ได้เลย
แล้วเชฟอะไรไม่รู้ใส่แว่นกันแดดทำอาหาร
ใจ
เรามีดตัดไหม
เนี่ย
ตัดทิ้ง
ตัดไปเลยฮะ
ตัดไปเลยครับ
ไม่เอามือนะไม่เอามือนะ
สวยยังไงต่อ
เคลียร์เปลือกก่อนแล้วก็หั่น
หั่นยังไง
มันก่อนก็ได้ครับ
เราจะหั่นเป็นยังไงอะ
หั่นเป็น
ครึ่งหนึ่ง
แล้วก็หั่น แล้วเดี๋ยวล้างน้ำสัก3 รอบให้เอาแป้งมันออก
ทำไมต้องเอาแป้งออกวะ
เอาสตาร์ชออกเพราะว่าพวกนี้มันจะได้แบบไม่
ไม่
เมือก
ทุกวันนี้มึงทำอะไรอยู่บ้างนอน
ก็นอนออกกำลัง
มึงออกกำลังกายด้วยเหรอออกอยู่บ้าน
ออกเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนแบบเอาคืออยู่หน้าทีวีอ่ะแล้วมัน
ไม่มีอะไรทำ
อ่า
ไม่มีอะไรทำว่างๆก็แบบดูไปแล้วก็เบื่อแล้วก็เลยเอาวะลงไปสควอตเล่นดูทีวีซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ซิทอัพ สควอตเล่น ซิทอัพวิดพื้นอะไรไป
อยู่อย่างนั้นอ่ะ
เมื่อกี้เกือบแล้วนะเห็นอยู่อยากเห็นจังหวะเมื่อกี้เหมือนกันตอนที่มึงจะยกมีดมา
อืม ใช่เมื่อกี้กูก็ตกใจเหมือนกัน
ใส่มาส
ทำไมวะ
มันจะใส่มาส
แมสมันร่วงแล้วถือมีดอยู่แต่หยิบมีดขึ้นมาฟันหน้าตัวเอง
ยกมีดขึ้น แต่อยากมี moment อย่างนั้นนะ Quality worth sharing อ่ะ
เออ
กูว่าแล้วทำไมลูกค้าก็อยู่นาน
ไอ้เหี้ยเอ้ยขายยังขนาดนี้
นี่ไงก็จะได้มี moment ว่าเจ็บจะได้ดูแลรักษากัน
อ๋อ
เอามีดผ่าหน้าสักที
เออ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือในไหน
ใส่เกลือในมันเยอะหน่อยเยอะ
เยอะป่ะ
ไม่มึงต้องบอกทำไมต้องใส่เกลืออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
มันจะได้เค็ม
โอเคเหี้ยจริงว่ะ
แล้วไม่ใส่ได้ป่ะคือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการสุกใช่ไหม
ก็ได้ ไม่มันใส่เพื่อให้เกลือมันเข้าไปอยู่ในมัน
ให้มันมีรสชาติให้มัน
ถ้าเกิดใส่ทีหลังมันก็จะอยู่ครับผิวนอกน้อยไปเยอะเลย
อันนี้น้อย
จริงปะเนี่ย
บอกว่าใส่เยอะ โอเคประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นว่า
เหี้ยไตวายแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวเพราะมันโดนน้ำ
จริงๆอยากจะใส่อีกนิดนึงด้วยแต่ว่าเกรงใจ
เอาอีกเอาดิเอาไปให้สุดๆเลย
อ่ะ
เอาให้สุดๆไปเลย
อีกนิดนึงอ่ะพออ่ะประมาณเนี้ย
อ๋อนั่นแหละไอ้ที่เป็นโรคไตกันแล้วแหละสถาบันโรคไตต้องรักเราไอ้เหี้ย
เอาต่อไปเตรียมสลัดมันฝรั่งอย่างอื่นก่อนแครอทหั่นฝอย
หั่นไงว่าหั่นฝอย
เอาแล้วทำให้ดูกันแล้วกัน
อันนี้ยาก
อันนี้ดูยากจริงอ่ะโหบางจัด
<laughs> ทำไมแครอทกลายเป็นสีแดงวะ
แครอทมันสีส้มแม่เหรอมันแดงๆวะ
เออ
เฮ้ยเอาอีกนี้อีกท่อนหนึ่ง
แข่งมาสเตอร์เชฟไหมเขาติดต่อยังเออ
เซเลบริตี้เหรอยังไปขายขี้หน้าเขา
เห็นไหมได้อยู่
เออเห็นไหมได้อยู่
skill มีอยู่
skill มีอยู่ แต่นิสัยไม่ค่อยดีเขา
เฮ้ยอ๋อมันเป็นเรื่องที่เรื่องใหญ่มาเรื่องนั้นอะ
แค่นั้นแหละ
เอาจริงๆแล้วเนี่ยนิสัยต่างๆเนี่ยผมก็คือเรียนรู้จากพี่มาเหมือนกัน
วายวายวาย
จริงๆเราก็คือเหมือนเติบโตมาด้วยกัน
วาย เฮ้ยเชี่ยเอ้ยเฮ้ยเราเห็นมึงมาแต่ว่าแต่ออก
เฟยนี่นะมึงเชื่อกูมึงต้องอย่างนี้นี่เป็นคำพูดพี่เลย
เฮ้ยโอ้ยเชี่ยว่าเปล่า
นี่ ทำไมเราหั่นไม่เท่ากันเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยมันได้ขนาดนี้ก็
ก็เก่งแล้ว
จะปล่อยขนาดไหนไปบอกปล่อยมากเครื่องปั่นไงพี่ก็ที
แต่มันไม่ได้ใช้ skill งั้นรายการมันก็จบแล้วตอนนี้
คือจริงๆอ่ะวันนี้เมนูอ่ะไม่มีเหี้ยอะไรเลยหรอกแต่แค่แบบมานั่งทำให้มันดูยากเพราะเดี๋ยวไม่มีเนื้อรายการเท่านั้นแหละ
บอกกูจะเสร็จ
อ่ะพอแล้วแค่นี้ละต่อไปคือต้นหอม
ต้นหอมนี่คือหั่นไงครับซอยเหรอ
ซอยเล็กกับซอยใหญ่ครับ
ยังไงครับซอยเล็กซอยใหญ่
ก็ถ้าเกิดสีเขียวซอยเล็กเก็บไว้เป็นท็อปปิ้ง
อือหือ
แล้วก็สีขาวๆซอยใหญ่หน่อยให้มันเหมือนรสชาติต้นหอมหัวหอมแล้วก็ต้มมันไว้สัก10
อืม
นาทีแต่ต้มมันต้องต้มจากน้ำเย็น
ทำไมอ่ะ
เพราะมันจะได้ดึงอุณหภูมิทุกอย่างขึ้นมาด้วยกันถ้าต้มน้ำเดือดข้างนอกสุกก่อนข้างในดิบ
คือไม่สามารถแบบว่าเอาน้ำร้อนเทไม่ได้
ไม่ควร
คือได้แต่ก็ถ้าเอาไว้ทำแมชทำอะไรเงี้ยได้
ทำอะไร แต่ว่ามันก็ข้างนอกมันก็สุกมันก็จะมีแบบความแบบเละๆของมันผิดปกติก็หั่นอย่างนี้
อืม ความเร็วนะมันดูแบบ
กูก็อย่างเงี้ยแล้วก็เฉือนนิ้วตัวเอง
แรกๆมีดบาดบ่อยปะ
โอ้โหเพียบ
อันนี้หั่นใหญ่กว่าหน่อยเพราะมันคลุกเข้าไปในสลัด
อืม
นั่นเป็นโรยเฉยๆ
ไม่เคยซอยได้เล็กขนาดนี้เลยไอ้เหี้ย
จริงเหรอแต่ปกติมึงซอยใหญ่เหรอเหี้ย
ฮะ
มันซอยถี่เฉยๆ
สุดยอด
ซอยถี่ซอยใหญ่
อ๋อ
ใช่
คุยที่อะไรกันวะเนี่ย
นี่พูดถึงต้นหอมไง
ใช่อันนี้เราหั่นแครอทมาทำอะไรคลุกเหมือนกันเหรอ
คลุกเหมือนกันครับจริงๆใส่ไข่ต้มด้วยจะอร่อยมากพี่สลัดมันฝรั่ง
เอาไหมโยนไข่ไปลงไปเลยไหม
ต้มไหม ไข่ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
มันใส่ลงมาในหม้อเดียวกันอย่างนี้เลยเหรอใช่เหรอวะ
เฮีย สุดท้ายก็แดกเหมือนกันเฮียเอ้ย
<laughs> ไอ้เชี่ย home cook ไงทำกินเองเราไม่ได้ซีเรียส
โอเคงั้นจับเวลาเลย7 นาทีจะใส่ไข่ลงไปเลย
แต่ไข่มันเย็นลอง
ไม่ได้อยู่
โยนเลย
นั่นเลยเหรอ
กลัวมันแตกกว่า
เสียวๆดิ
7 นาทีจัดไป7 นาทีนี่คือไข่แดงเป็นไง
มันสุกไม่พอต้อง10 นาทีไอ้ที่อยากคนเยอะเลยเสียวไม่เคยต้มไข่อย่างนี้เหมือนกันล้ำอ่ะต้มไข่ของมันฝรั่ง
ล้ำปะ
กูไม่เคยเห็นใครเขาทำอย่างนี้เหมือนกัน
ร้านอาหารเขาก็ทำให้มึงแดกนี่แหละเฮียไม่เห็น
เหรอไอ้มันนี่ก็คือมีเปลือกไข่
มีเปลือกไข่อยู่เฮียไข่
ไม่แคลเซียมอะ
ก็ออกมาจากตูดไก่ไงเฮีย เรา
เกี่ยว
แคลเซียม
ไฮจีน
อะไรกันวะ
เราไฮจีนอยู่แล้วเฮีย
ไม่ก็เปลือกไข่มันสะอาดอยู่แล้วเขาต้องทำความสะอาดมาอยู่แล้ว
จริงเหรอเดี๋ยวก่อนนะ
เหรอไม่เอาจริงกูไปซื้อไข่มากูเปิดมาเฮียดินติดนะ
ไม่นี่
โอ้มึงบางทีขนยังติดอยู่เลย
ออร์แกนิกอะ
ขนไก่ยังติดอยู่เลย
นี่ล้างแล้วไงล้างเก็บไว้
เดี๋ยวก่อนนะกูล้างตอนไหนวะโทษที
กูเห็นดึงออกมาเมื่อกี้ก็เอามือลูบ <laughs> ลูบนิดหน่อย
รู้แล้วยังไม่ได้ล้างเลย
ไม่ไรแต่ลงไปมันเดือดฆ่าเชื้อ
มันเดือดอยู่แล้วถ้าเชื้อโรคมึงอยู่ได้มึงเก่งเลยอ่ะอันนี้
แล้วเดี๋ยวอีกเลยสัก3 นาทีค่อยใส่แครอทลงไปแล้วก็เอาออกทุกอย่างทีเดียว
พร้อมกัน โฮ
เออว่ะมาดิเออ
โฮมคุก
เป็นแกงโฮ
มา
ก็พูดเองไม่ใช่เหรอว่าเวลาทำกับข้าวขี้เกียจล้างวิธีนี้ไงหม้อเดียวอยู่
มึงทุกวันนี้กูทำกับข้าวอ่ะกูคิดก่อนเลยว่ากูทำอะไรบ้างใช้กระทะเดียวล้างเช็ดออกอ่ะลงนี้ต่อกินไม่ออกอะไรเงี้ย
เออว่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีมานั่งกองนี้
ไม่มีเหนื่อยอันนี้โง่อันนี้โง่
อันนี้คืออะไร โอ้โห
นี่คนโง่นี่คนโง่
ไอ้เชี่ย
คนโง่ทำงานนี่เอ้ย
เชี่ยแม่งโคตร mash up อะ
โคตรสกปรกเลยนี่
เฮ้ยทุกอย่างมันล้างแล้วไง
ไม่แล้วทุกอย่างมันเดือดแล้ว
เออ
เออ
เชื้อโรคมันตายอยู่แล้ว
เป็นวิธีที่ทำต้มอย่างแรกที่แบบแม่งรวมมิตรขนาดเนี้ย นี่นิดนึง
รายการโคตรชิวเลย
คนก็ดูออกหมดแล้วนะว่าเราทำเสร็จเราไม่กิน
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครว่า
เออ อันนั้นก็จริงอันนั้นก็จริง
เฮ้ย อร่อยทุกอย่างแค่มันไม่พอกินทุกคน
จริง
เนื้อมาชิ้นเดียวเงี้ยใครซื้อเนี่ยถ้าซื้อมาเยอะมันก็มีพอกินทุกคนน่ะ
ที่หลังอ่ะที่หลังเขียนว่าเนื้อริบอาย1ชิ้น2ชิ้นลองเขียนมา
เดี๋ยวกดให้เลย
น้ำตาล300 กรัม
อ่า ได้ ได้
ไอ้เหี้ย
มันจะได้แบบ จะได้เข้าใจ
ได้
เออจริงว่ะ
เดี๋ยวคุย ไอ้นี่มันทำจริงนะเว้ยอย่าไปขู่มันอย่าไปท้ามันนี่แม่งทำ
ได้
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
จริง
เดี๋ยวจัดให้เลย
จะได้ซื้อถูก
เราซื้อให้ถูกด้วยนะถ้าเกิดซื้อถุงไหนใหญ่กว่านั้นนะ
ไข่ เบอร์0
3 ฟอง
คือมา6ไม่ได้นะ
มา6 นี่เกินนะ
ต้องมาแค่ 3
หกโกรธนะ
โกรธนะ
ต้องไปตลาดแล้วต้องไปตลาด
เออ ไปหยิบเอง
แล้วก็
ไม่ซื้อซุปเปอร์เสร็จต้องกลับบ้านก่อนตวงใหม่
นี้เราก็จะใส่น้ำส้มสายชู
ตวงคืน ทำไมอ่ะทำไมต้องใส่น้ำส้มสายชู
เพราะว่าเพิ่มความเปรี้ยวในสลัดมันฝรั่งนิดนึงใส่ประมาณ
อ๋อที่เปรี้ยวนี่คือมันใส่อันนี้เหรอ
น้ำส้มสายชูสัก1 ช้อนโต๊ะ
อันนี้คือมึงดูสูตรมาแล้วหรือว่าเคยทำ
เฮ้ยเคยทำแล้วก็ใส่น้ำตาลสักหน่อยน้ำตาล
ใส่เยอะป่ะ
ประมาณ1ช้อนชา
นี่สวย
สวย
นี่อะไรมัสตาร์ด
คัสแตร์ด
ใส่ช้อนนั่นแหละใส่ประมาณช้อน
แบบ เดินไปให้ถ้วยครึ่ง
ครึ่ง ช้อนครึ่งอ่ะประมาณนั้นแล้วก็มายองเนสเยอะหน่อย
เยอะคำว่าเยอะของมึงเนี่ย
อีก อ่ะประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวชิมก่อนแล้วค่อยเติมโหนี่ไข่ยางมะตูมเลยนะ
สวย
มันไม่ควรใส่เป็นยางมะตูมอะ
จริงเหรอ
มันควรต้มสุกนะใส่ในสลัด
ไข่อ๋อเออว่ะ
ยังเหลวอยู่เลย
อะไร
โอ้โหนี้เป็นท็อปปิ้งสวยๆแล้วกัน ตอนนี้คืออร่อยแน่นอนฟองเนี้ยคลุกก่อนคลุกใส่ต้นหอมก่อนใส่ต้นหอมอันใหญ่ แล้วก็คลุก
แล้วช้อนกูใหญ่มาก
ลองใช้มีดดู
มือเลย ลองมือก็ได้
ป้าบแดงแล้วก็พริกไทยมายองเนสยังไม่พอเลยเนี่ยมันเยอะ
อ่ะ
ขอมาเติม
I love พริกไทย
มายองเนสนะ
ได้นะ เอาวะ
อ๋อหั่นมาแล้วด้วยเนี่ยอ๋อ
เย้ด้
ได้เยี่ยมเลย แล้วก็ทิ้งไว้มันเย็นนิดนึง
เออดีเนาะหั่นทุกอย่างไว้แล้วอะ เรามีแบบที่สำเร็จเหมือนในรายการทีวีป่ะ
ก็นี่ไง
แบบ
เดี๋ยวเปิดตู้เย็นมา
อ่ะ เอาละครับ
เดี๋ยวเราอันนี้ใส่เตาอบนะครับโอเคอันนี้เสร็จแล้วนะครับอะไรอย่างงี้
แล้วก็เอาออก เข้าข้างบนออกข้างล่าง
เอ้ยเอ้ย อันนี้เสร็จแล้วครับไอ้เหี้ย
ก็อันนี้ที่เราทำไว้นะครับโอ้โห
โคตรแบบโคตรเป็นรายการชั้นดีเลยของผู้ขัวรอครับรออ้าวพักคัด
ไปนั่ง
นั่งรอดิรอต้มเหี้ยอะไรไปดิ
อันนี้คือต้องให้มันเละปะ
ต้องบี้มันลงไปหน่อยต้องมันเละต้องให้มันเละเละนิดหน่อยคือบี้ไปเลยให้มันมีแบบ texture ทั้งสองอย่างแบบเหมือนกึ่งกึ่งมันบดกับอะไรมันจะโซก
เออเหมือนมันบด
อันนี้ก็คือกูเก็บไว้กินมื้อเย็นแล้วเนี่ย
สบายแล้วน่ากินว่ะง่ายด้วย
ง่ายแล้วก็
ไม่แต่มึงขยันคุยดีนะมึงก็ไม่มึงไม่ต้องทำเลยดี
เนี่ยต่อไปมันจะย่างสเต็กแล้ว
ทางเดียวกูเลย เน้นพูดไม่เน้น
เดิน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 ไปเล่น
เฮีย เล่นหมงเล่นหมาเนี่ยเฮีย
อ่ะโอเคพอละ
ไอ้นี่แม่งดุเลย
ไม่แล้วมันพอมันไม่แต่งใจบอกไม่เดี๋ยวกูทำเอง
อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยตักเสิร์ฟ
อู้
อ่ะทำครับ
อ่ะ
เยอะอันนี้คือถือว่าเยอะไหมน้อยเหรอ
น้อยไป
สำหรับเกลือเนี่ยได้อยู่โอเคพอ
ประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวทำซอสในกระทะเลยหลังจากแบบเวลา rest เนื้อ
ใช่
base ด้วยเนยซะหน่อย
ต้องเอาเนยทาหรืออะไร
ไม่ base ตอนย่างเพราะ
สเต็กอะทุกคนแม่งจะดูเหมือนง่ายเว้ยแต่ทุกคนจะมี trick ของตัวเอง
ใส่เนยปะเวลาปกติราดอยากเห็นเทคนิคที่เอาเนยผ่านมือ
ไม่ใช่สัตว์อันนี้กูก็พูดไปเรื่อย
ซับมึงซับเลือดป่ะไม่
ซับน้ำตอนแรกออกแต่จริงๆตอนแรกอ่ะจริงๆไฟจะใส่นี่เว้ยเหมือนใส่
โอเค
olive oil ลงไปบนเนื้อเลยอ่ะ
ก็ใส่ดิได้เหมือนกัน
เคยดูอยู่
ก็ไม่มีอะไรผิด
แต่ไม่เอาละเพราะว่ามือเลอะละ
อ๋อโอเค
น้ำมือแล้วหยิบกางเกงแล้วก็จะกำลังจะย่างเนื้อเมื่อกี้เห็นอยู่นะเว้ยเมื่อกี้ก็
เออว่ะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้เหี้ย
กินกันเองอะ
กูแดกเอง
ใครตายแล้วบอกด้วยแล้วกัน
ที่แน่ไข่ลงไปในนี้ละ
ใครตายบอกเดี๋ยวกูส่งเหรียญให้
โอ้ยตั้งหนักตั้งแต่เอาไข่ต้มไปพร้อมทุกอย่างแล้ว หอมแดงเมื่อกี้เห็นพี่พิษบอกจะหั่นมานานแล้วไม่ได้หั่นสักที
อ้าวเชี่ยโทษทีโทษทีโทษที
เอ้ยอันนี้คือร้อนแล้วเนี่ยใส่น้ำมัน
เอาแล้วใส่เลย ไป ได้พี่หั่น
ไม่เป็นไรครับจะหั่นให้ครับ
ว่าการจะหั่นแล้วโทษที
ไป
ไม่รอร้อนก่อนนะกระทะ
มันเห็นควันขึ้นแต่ก็ได้อยู่
เห็นว่าควันมันขึ้นแล้วอะ
แล้วแต่ทริคแต่อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่
โอเค
ไม่สวยเหรอ
ได้ ไม่มันอาจจะไม่กรอบ
ครัสข้างนอกเพราะมันต้องแบบสู้
มันต้องสู้
อะไร
ไม่เป็นไรแดกได้เหมือนกันอ่ะ
ปกติพี่กินแบบไหน
มีเดียมแรดิเนื้อต้มไม่ได้เราอะ
อืม
สีมันเนื้อต้มเลยอ่ะนี่
มันเปียกเว้ย
มันเปียกแล้ว
พอถ้าเกิดเนื้อบางคนถ้าเกิดมันคนมันไม่เช็ดเลือดออกอะระหว่างเนื้อกับกระทะตรงกลางมันจะเป็นน้ำถูกป่ะ
อืม
มันจะกลายเป็นเนื้อต้ม
อ๋อเพราะน้ำมันก็จะ
ถ้าน้ำ
มันเหมือนเดือด
มันเดือดข้างล่างใช่
เท่เลยสัตว์
เท่เท่เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแค่มีไฟก็เท่แล้ว
ตายเลยเหรอ วันหลังมึงก็ไปเดี๋ยววนโชว์เพื่อนไป
ให้
ให้เพื่อนๆนั่งๆแบบยืนเฮ้ยเอ้ยอันนี้ค่อยดูดีหน่อย
น้ำมัน ได้แล้วตอนนี้น่าจะได้แล้วมั้งใกล้สุกแล้ว
คือกูไม่มีอะไรหรอกกูลากน้ำมัน มาใส่แค่นั้น
ให้มันกระเด็นข้างนอกนี่เราเอาซอสกลบๆไปก็เนียนแล้ว
ทำได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วมั้งเดี๋ยวมันจะสุกไป
ได้ แค่นั้นแหละ
ต่อไปใส่เนยไหมเอา trimming
เนยอยู่ไหนวะ
ไม่
ทำซอสเนี่ยซอส demi-glace แล้วตบด้วยไวน์แดงนิดนึง
ซึ่งเราจะเคี่ยวประมาณ8ชั่วโมง
ใช่ใช่
นี่เคี่ยวมาแล้วเคี่ยวจนเป็น
เราเคี่ยวมาแล้วเราเคี่ยวมาแล้ว
เราเคี่ยวมานานแล้วจนเป็นผงแล้ว
แล้วเราก็เอาไป freeze ไว้ทำมันเป็นสต็อก
เราไป freeze dry มันอีกทีนึง
อ่า
นี่คือเดี๋ยวมันดูใน part อื่นของรายการนะครับแล้วเดี๋ยวเราราดตรงนี้บนเนื้อนิดนึงก่อนก็ได้ละลายแล้วให้มันชุ่มขึ้นมาหน่อยเราก็ใส่หอมแดงไปก่อน
ครับผมทำซอส
ผัดนิดนึงแล้วก็ไวน์แดงคิดว่าใส่แค่ไหนก็เท่านั้นนะครับแล้วแต่
อ้าวมึงบอกแล้วแต่กู
อ่ะอีกหน่อย
เราเล่น
แล้วแต่ก็ได้
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ให้เติมอีกก็ได้นะให้มันเข้มข้นหน่อยแล้วก็เด็ดไทม์ใส่เข้าไป
โอ้รูดงี้เลยเหรอ
รูดเอา
รูดเอา
เยอะป่ะ
ก้านเราไม่แดงไม่แดงแล้ว
นี่อ่ะ
เหมือนถ้าไอ้การทำมันคนเดียวเสร็จอะ
ยังไงกันมันเสร็จนานแล้วพี่
แต่น้ำ
ครึ่งอีกนิดนึงครับประมาณนี้ก็คนแล้วก็รอให้มันข้นอีกทีหนึ่ง เนี่ยระหว่างรอหั่นเนื้อดีกว่าจัดจานแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะ
อ่ะให้เชฟเฟยจัดจานดีกว่า
ครับผมเจ็ดโจ
อ่ะอันนี้แล้วกัน
ความสวยงาม
เราจะหั่นเนื้อหรือว่าเราจะเสิร์ฟอย่างนี้หั่นปะ
หั่นดิ
แล้วเดี๋ยวเอาน้ำเนื้อเนี่ยเทกลับไปในซอสหน่อย
เราต้องหั่นทางไหนมีป่ะไม่ค่อยมั่นใจเลยเยี่ยเวลาหั่น
เมนูนี้เรามาทำมาเพื่อแบบให้กินคู่กับไวน์ถ้าสองอย่างก็แบบอันนี้เราเป็นใช้เป็นไวน์แดงเพราะว่ามันแบบมันเป็นเนื้อนะก็กินคู่กับไวน์แดงแบบรู้สึกแบบ
ใครจะมาใช้ ไวน์ขาวทำซอสมันก็จะกระไรอยู่เพราะว่ามันข้นๆอยู่แล้ว
ใช่
ไวน์แดงกินกับเนื้อไวน์ขาวกินอะไรซีฟู้ดป่ะ
เลย ซีฟู้ด
ซีฟู้ดกับไก่แต่ว่าจริงๆมันก็ได้หมดแหละมันก็แล้วแต่คนชอบเราไปบังคับใครไม่ได้นี่เราหั่น
ไก่
ไอ้สัส
เหมือนเนื้อย่างจิ้มแจ่วเหมือนกันนะเนี่ย
พื้นฐานอะมาโตมาอย่างนั้นไง
ไม่สั่ง
ไอ้เหี้ยบ้านอะ
ใส่เกลือ นิดนึงก็ได้ เราจัดจานใส่มันยังไงดีครับเป็น quenelle ปั้นเป็น quenelle แล้วกัน
ทำได้ปะครับเชฟ
ลงจานแล้วครับเชฟ
ปรบมือ
โอเคมาชิม
ทีมฝีมือจันเฟย
อยากชิมตัวซอสด้วย
ยังเดี๋ยวเล่นมุกแบบกินทะลุแมสนะ
เดี๋ยวแมสเลอะไอ้เหี้ย
อืมอืม
มันเปรี้ยวว่ะ
เหี้ย ถ้าเกิดไปรายการ ชิมอาหารของรายการอื่นอ่ะบอกเปลี่ยนจานเลยครับเปลี่ยนจานเลยขอจานต่อไปครับ เราไม่ได้ว่าร้านเขาไงถ้าเกิดเราไปชิมอาหารแล้วไปร้านตามถ่ายรายการ
Next
ก็กินเนี่ย กินจานต่อไปครับ
ชิมซอสเปล่าๆก่อนแล้วกันจริงๆซอสจะอร่อย
ตัวซอสอร่อยเลยแต่เนื้อแปลกๆมัน
แต่ เนื้อมันตุย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ที่แตกมึงก็รู้เอง
เสียป่าวะเฮีย
ยี่ห้ออะไรวะเอายี่ห้อเขามาบูลลี่หน่อยดิ
ไอ้เหี้ยเนื้อเปรี้ยว
เอาเนื้อยี่ห้อมาบูลลี่หน่อยดิ
เอ้ยแต่อันนี่อร่อยไอ้สลัดเนี่ย
ทำง่ายๆเลยที่บ้าน
สลัดโคตรดี
แต่อร่อยสุดน่าจะไข่ต้มนะ
เฮ้ย
โทษที
ไข่ต้มจิ้มซอสด้วยเนี่ยเราจะได้รู้กันว่าเนื้อเป็นยังไงมัน enjoy quality time quality food quality experience ร่วมกัน
อันนี้เราแชร์
ถ้าเราอร่อยทุกตอนมันก็ไม่ได้แชร์
ไม่ได้ แชร์ experience เนี่ยว่าเปรี้ยวตรงไหน แชร์ประสบการณ์การเปรี้ยวของเนื้อหน่อย
เอาเลย
คือปกติเราทำสเต็กจานนึงเนี่ยโอ้โหเพื่อนจิ้มกันแป๊บเดียวหมดเลยไอ้เหี้ยเลย
กินไข่แล้วกัน
แม่งเรียกกันมา
ไข่อร่อย
แก้เขินเหรอ
ไข่จิ้มซอสอะจบ
โอเคมีอะไรบ้างไม่น่ามีอะไรไหมตอนนี้ไม่น่ามีอะไร
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้อ่ะมี
มีรายการ
YouTube ไง YouTube เสือคู่แล้วก็มีร้านชา
มีรายการ
อ๋อชา
กัญชา
โอเคดี
กัญชา
420 Cannabis Bar สีลม
เราไม่ได้ขายกัญชงเหรอ
ยังเปิดอยู่ปะ
เปิดอยู่แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอเคโอเค
แล้วอยู่อีกนานปะ
หมายถึงร้านเหรอหรือหุ้นส่วน
หมายถึง กูเนี่ย
อ๋อ
อารมณ์ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย
อ๋อ
มีเสื้อขายเสื้อ
เฮ้ยโอ้โหเสื้อดีเลย
Sun of Beach เป็นบอกว่าตอนนี้เป็นคอลเลกชันเสื้อเชิ้ตอยู่แขนสั้นเลย
ทำเองปะ
ทำเอง
ไม่ใส่มาปะเนี่ย
คือเย็บเองหมดเลย
อ๋อโอเค
เราเล่น
โอเค
ฝากไอจีแล้วกันเฟยๆเข้าไปดูก็ได้
ไฟแล้วก็มีเสื้อมีร้านชาแล้วก็มี
รายการ YouTube
YouTube ครับผม
รายการ โอเค
ขอบคุณเฟยที่มาแชร์ moment ดีๆนะครับ Quality Time Quality Food และ
ฟู้ด
Quality Experience วันนี้ได้ชิมเนื้อเปรี้ยวๆ แล้วก็
ได้
enjoy ร่วมกัน
เอาจริงๆเรา
เราต้องแชร์ไง
ทำอร่อยทุกครั้งคนก็จะดูว่ามึงโกหก
อืม
อะไรอันนี้ก็คือบอกเลย
แต่เราก็
กูไม่ react
ว่า
enjoy การทำไง
เอ
หรือว่าเพราะว่าเฟยทำผิดเราเลย enjoy ความชิบหายตรงนี้ว่าแบบเจมจะไปทำ
ไม่ เฟยไม่ได้ทำผิด
กูว่ากูไม่ได้ทำผิดนะ
เนื้อเปรี้ยวเปล่า ทำอะไรเนื้อเปรี้ยวเปล่าเนื้อเนย
หรือเนยหรือมันเป็นที่เนย
หรือว่าเนยบูดเนย
หรือเป็นชีสไปแล้ว
โอเคก็ไม่เป็นไรวันนี้อร่อยมาก thank you มากขอบคุณมาก
อร่อยมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
โอเคเจอกันเทปหน้าเจ๋ง
เทปหน้าเจ๋ง
ขอบคุณ Jacob's Creek นะครับ
ขอบคุณ Jacobs Creek ด้วยนะครับ Quality Worth Sharing นะครับ
โอเคครับแล้วงานอ่ะทุกวันเนี้ย
ดูรายการ
เสือคู่ยังถ่ายอยู่
คอนเทนต์คือ
คอนเทนต์คือมีผู้หญิงคนหนึ่งแล้วมานั่งสัมภาษณ์ก็คุยไปเรื่อยเลยพี่มันก็จะมีคำถามที่ต้องถามประจำว่าแบบเคยโดนผู้ชายคนไหนใน GMM เนี่ยทักไปจีบบ้างเปล่า
อ๋อก็มีชื่อมึงทุกคนทุกตอนเลยปะเนี่ย
อ๋อต้องใน GMM
ไม่มีกูไม่เคย
โอ้เพื่อนผมอาจจะโดนได้นะคุณประจันอ่ะ
อุ้ยเขาเทพเจ้า DM คนเนี้ย
นักทักในตำนาน
<laughs> ฉายาเขา
นักทักแม่บอกว่าเชี่ยวันก่อนกูไปเจอเพื่อนที่ไหนสักคนอ่ะแล้วเพื่อนพาผู้หญิงมาด้วยอ่ะเขาบอกอ้าวพี่ป้านสวัสดีค่ะนักทักในตำนาน เขินเลยสัตว์ไอ้ป้านเขินเลย